บริษัท เอสทีมา จำกัดนะคะผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย eptq Filler นะคะในประเทศไทยที่โดดเด่นด้านนวัตกรรมความงามและคุณภาพมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับในแวดวงเวชศาสตร์ความงาม ที่นำโดยคุณจิรวิทย์นะคะ CEO และคุณธรรมพงศ์นะคะ Co-Founder ร่วมกันจัดงานเปิดตัวนะคะ eptq Embracing Diversity กับ #ฟิลเลอร์ตัวมัมนะคะระดับ global พร้อมด้วยการเปิดตัวซุปตาร์ตัวแม่อย่างสาวพลอยเฌอมาลย์ที่มารับหน้าที่ Brand Ambassador นะคะบอกต่อเคล็ดลับความสวยเป๊ะทุกองศาไปเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมา พร้อมร่วมพูดคุยในหัวข้อนะคะ Beauty Diversity ภายในงานนี้ด้วยนั่นเอง
วันนี้เป็นวันเปิดตัวนะคะฟิลเลอร์ตัวมัมค่ะ EPTQ นะคะก็เป็นฟิลเลอร์มาจากเกาหลี แล้วก็เป็นที่ยอมรับระดับ global เลย 59 ประเทศด้วยกันค่ะ มันขึ้นชื่อตัวมัมเพราะว่าเป็นฟิลเลอร์ที่เน้นความเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพอย่างที่บอกเนี่ยในการที่ได้ยอมรับระดับ global ทั่วโลกถึง 59 ประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลย แล้วก็จะบอกว่าเป็นของดีจริงๆพลอยพูดไม่ถูกแต่พออยากให้ทุกคนเปิดใจลองดูค่ะ
ขออนุญาตนะก็ตอนทีมงานที่เสนอชื่อคุณพลอยมาเนี่ยเรามีหลายชื่อก่อนหน้านั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอรู้ปุ๊บเราสัมผัสได้เลย พอบอกจะให้อธิบายเนี่ยต้องเรียกว่าวันนี้เป็นความเป็น definition ถ้าพูดมันอาจจะยาวนิดนึงแต่ว่า
สัมผัสได้เลยว่าชีต้องการ
ไม่ใช่ เราต้องการนะเราต้องการก็คุณพลอยมีความร่วมสมัยมีความ
ขอบคุณค่ะ
sassy แต่ว่าอย่างที่เราเห็นใน presentation ที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นคำว่า fun fashionable แล้วก็ เป็นคนที่ผมคิดว่า สะท้อนความเป็นผู้หญิงที่มีความเป็นมิติในหลาย ๆ ด้าน แล้วก็สร้างที่เราใช้สโลแกนคำว่า embracing diversity เนี่ยคุณพลอยสะท้อนตัวนี้ได้อย่างชัดเจนในทุกยุคทุกสมัย แล้วก็ทุกมิติที่เรารู้สึกได้
ของเราเนี่ยคือเราเน้นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ของเราเนี่ย นอกจากเรื่องของความปลอดภัยแล้วเนี่ยซึ่งการันตีจากการที่ได้รับการยอมรับนะครับ จากการที่ทำการตลาดไปถึง 59 ประเทศทั่วโลกนะครับได้รับมาตรฐานสำคัญเนี่ย ใน ระดับนานาชาตินะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็เราก็มั่นใจว่าจะเป็นฟิลเลอร์ที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยที่สูงนะครับ รวมถึงว่าทางบริษัทของเราเองเนี่ยก็มีบริการที่ ดีเยี่ยมที่จะให้ บริการกับทุกคน
เขาเรียกว่าข้อดีมันคือฟังดูง่ายนะคะ แต่มันเป็นคุณสมบัติที่หายาก ความธรรมชาติ ฉีดมันไม่ฉีด เนี่ยแหละค่ะ อันนี้เป็นคุณสมบัติฟังดูง่ายๆ simple แต่เราต้องการความเป็นธรรมชาติ เพราะว่าหลายคนจะเห็นบทเรียนแล้วว่าจากที่ต่างๆเนี่ยในการฉีดฟิลเลอร์นั้นเนี่ยถ้าเราเลือกผลิตภัณฑ์ที่ไม่ดี มันก็จะบง บงในที่นี้คือความเป็นก้อน เป็นมูนเป็นผังผืดอะไรต่างๆ นานา มันก็แบบกลายเป็นว่ามันเป็นโทษต่อใบหน้าเรา แต่ทีเนี้ยความธรรมชาติเนี่ย EPTQ เนี่ยมีให้คุณแน่นอนค่ะ
อันนี้พลอยการันตีด้วยตัวเองเลย
ดูหน้าพลอยสิคะธรรมชาติไหมล่ะคะ จะเลือกอะคะ ไม่ต้องยากแล้วค่ะพลอยพูดง่ายเลยมา EPTQ เนี่ยแหละค่ะ จบปึ้งค่ะ ก็อย่างที่บอกไปหมดทุกอย่างแล้ว ไม่พูดอะไรมาก ขอให้ลองค่ะ ดูหน้าตัวมัมเป็นยักษ์ตัวอย่าง
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage EPTQ Thailand ได้เลยนะคะ